สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เรียนถามทั้งคู่บ้างว่าเราเองเมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง อาหาคน เราคุยกันเรื่องสอนคน เราคุยกันเรื่องการรักษาคนไปแล้ว แต่ทีนี้ว่ามันมีคำอยู่สองอย่าง อันนี้เมื่อกี้สามหานะ หาคน นะ แล้วก็มีไม่ใช่สามหาฮะ มีสามอย่าง หาคน สอนคน รักษาคน ทีนี้มาพูดถึงอีกสองสร้างก็คือการสร้างยอดกับการสร้างทีม อ่า พูดถึงการสร้างทีมเนี่ย ได้ ได้คนมาอยู่ในเครือข่ายแล้วเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ทำยังไงจะให้เขาเนี่ยไฟแรง มีความต้องการที่จะทำงาน แรงดีไม่มีตก ไฟลุกอยู่ตลอดเวลา พี่ลุงใช้วิธีไหนทำให้เขารู้สึกแหมมีพลังคึกคักกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาครับ
ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยผมก็จะใช้วิธี ให้เขาแข่งขัน
อ่า พาเขากระตุ้นสู่การแข่งขัน
ครับกระตุ้นแข่งขันโดยการทำโปรโมชั่นให้ว่าถ้าหากว่าในแต่ละเดือนเนี่ยใครดูแลทีมงาน
ครับ
ให้มีประกันจำนวนกี่คนคุณจะได้รับรางวัลอะไร
ครับ
หรือว่าใครได้รับดูแลทีมงานให้ได้รับเงินปันผลจำนวนกี่คนคุณจะได้รับรางวัลอะไร
อืม
และใครที่ มียอดกลุ่มทีมกลาง สองหมื่น สามหมื่น
ครับ
สี่หมื่นห้า แต่ละ step จะมีรางวัลอะไรให้
ครับ
ให้เขามีการแข่งขันกันแล้วก็มีที่หนึ่งที่สองที่สาม
อืม อืม
ในแต่ละเดือน
ครับ
ให้เขามีการแข่งขันกันแข่งไปแข่งมาสักระยะหนึ่งเขาถึงแม้ว่าจะไม่มีรางวัลให้อีกเขาก็ยังต้องแข่งอยู่เพราะมันชินกับการแข่งมาแล้ว
อืม ครับ นั่นก็คือเอาการแข่งขันเนี่ยมาเป็นตัวช่วยขับเคลื่อน
ครับ
ให้เขารู้สึกว่าทำไปด้วยสนุกไปด้วย
ครับ
ลุ้นรางวัลไปด้วย
ครับ
นะครับ ซึ่งได้ผลไหมฮะ
ได้ผลดีนะฮะ
ฮะ
จนกระทั่งบางครั้งพอช่วงที่ เราหยุดการแข่งขันเนี่ยทีมงานก็บอกพี่ทำไมไม่มีรางวัลให้อีก
อ่า
อยากได้รางวัล นะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีนี้ได้ผลนะ
แล้วก็ ใช่
เออ ผมก็ลืมนึกไปว่า เวลาคนเราเนี่ยทำงานอย่างเดียวแล้วมัน มันอาจจะเฉยๆ พอพาตัวเองเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันแล้วมันเหมือน มันต้องชนะอะนะ
ครับ
มันต้องหาวิธีการ
เอา ง่ายๆนะอย่างเช่นผมให้รางวัลกับทีมงานที่ทำยอดกลุ่มทีมกลางได้ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยให้น้ำทับทิมหนึ่งขวด
อืม
ซึ่งที่จริงตัวผู้นำระดับ Gold Star ขึ้นไปเนี่ยน้ำทับทิมหนึ่งขวดเขาถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เขาซื้อได้แต่การที่ได้มาฟรีๆ
เขาซื้อ เขาซื้อเองก็ได้ มันเป็นศักดิ์ศรีนะ
มันเป็นศักดิ์ศรีแล้วเป็นความที่ว่าฉันชนะคนอื่นเขานะถึงจะได้มาเงี้ย
<laughs> เออ ครับ
มันทำให้เขามีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เรื่องการสร้างยอดกันบ้าง พี่ลุง ในฐานะของผู้หญิง ในแง่ของเทคนิคของการเจาะแจ๊ะพูดคุยนำเสนอสินค้า พี่สร้างยอดยังไงอ่ะ เพราะได้ข่าวว่ายอดดีทุกเดือนเลยไม่ตกเลย
การสร้างยอดของพี่จีนะอาจารย์เอกก็ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
สร้างใจก่อน
ครับ
พี่จีจะไปเนี่ยนำ Giffarine ไปทุกครั้งนี่คือความดีกับความจริง
อืม
พี่ไม่เคยลืมคำพูดหมอต้อย
ครับ
ไม่งั้นพี่จีไปหาใครเนี่ยสิ่งแรกที่พี่นำไปคือความดี
ครับ
ของ Giffarine แล้วก็ความจริงของ Giffarine แล้วก็ในการหาคำว่ายอดเนี่ยอาจารย์เอกคะพี่จีส่วนมากพี่จีจะไม่มองนะพี่จีจะไม่นึกถึงแต่ว่าคำว่ายอดมันมาเอง แต่ว่าสิ่งแรกที่มาเนี่ยคือพี่จีจะนำไปนี่คือใจมากกว่าความจริงใจเช่นอ่าอย่างเวลาเนี่ยเราใบสลิปค่าคออ่าสลิปเขาเรียกอะไรนะคะใบเช็คยอดน่ะ
อ่า
ซึ่งวันที่สิบห้า สิบแปดก็จะได้มาถูกไหมคะ
ครับ
ใน Giffarine เวลาเราไปชวนคนเนี่ยเราจะพูดเลยว่าพี่มาจดหุ้นกับ Giffarine นะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพี่จะได้สิทธิอะไร
ครับ
หนึ่งละส่วนลดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตลอดชีวิตมีประกันคุ้มครองตรงคำว่าประกันเนี่ยอาจารย์เอกกับคนบางคนนะมันยิ่งใหญ่แล้วมันมันเปิดใจเขาได้นะ
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเขาไม่ต้องมาควักตังตัวเองอะมาส่งประกันเพียงแต่คุณอาบน้ำล้างหน้าซักผ้าแปรงฟันน่ะพอมาปุ๊บเนี่ยพี่จีมาแล้วพี่จะดูแล้วเอ้าคนนี้ยังไม่มีเอาคนนี้เพิ่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอาขาดอยู่นะสามร้อยห้าสิบเนี่ยพี่จียกหูโทรศัพท์และโทรคือเอาความดี
ครับ ครับ
ของเราตรงนี้ก็จะบอกว่าอันนี้น้องจ๋าน้องมาเท่านี้แล้วนะ
ครับ
บอกเนี่ยสำรวจดูซิของใช้อะไรของน้องน่ะมันหมด
อืม
อยากให้น้องรักษาประกันไว้บ้างอย่างน้อยเออตรงนี้น่ะสามสี่ร้อยที่น้องขาดอยู่เนี่ยน้องได้ของใช้นะและประกันมันก็จะคุ้มครองน้องให้เดินทางไปไหนปลอดภัย
ครับ ครับ
อันนี้คือเทคนิคที่พี่จีใช้ก็คือความดีกับความจริงอาจารย์เอกนำไปเลยสองอย่างนี้
เออสองอย่างนี้ น่าสนใจนะครับ นี่ผมจะเรียนถามเพิ่มเติม คนชอบเข้าใจผิด แล้วก็คิดบอกว่าคอยดูนะ ทำธุรกิจประเภทธุรกิจเครือข่ายเนี่ย แรกๆก็ดีอยู่หรอก มีคนนู้นให้ชวนมีคนนี้ให้ชวนแต่พอทำไปสักพัก
อืม ค่ะ
มีคนเขาแอบนินทา บอกว่าสักพักหนึ่งจะหมดคนชวน เออ เคยได้ยินประโยคพวกนี้นะ พี่เกิดผมหมดคนชวนจะทำยังไง
เคย
เกิดทำไปสักพักหมดคนชวนจะทำยังไง พี่จีมีความเห็นยังไงกับประโยคนี้ที่เขาว่ามา
พี่จีไม่เชื่อ
อืม
พี่จีไม่เชื่อว่าทำ Giffarine แล้วจะไม่มีคนชวน
อืม
เนื่องจากว่า Giffarine เนี่ยเหมือนที่พี่จีบอกความจริงและความดีนำไปใครปฏิเสธ
ครับ
มีใครปฏิเสธถ้าเขาเข้าใจพี่จีเนี่ยในตัวพี่จีเองเนี่ยพี่เป็นคนอุบลนะคะพี่ไม่ใช่คนพื้นเพแต่พี่มาขยายงานที่นครปฐมที่อ้อมใหญ่
ครับ ครับ ครับ
รู้จักคนกี่คนน่ะ
อืม
แต่ทำไมวันนี้พี่มีองค์กรพี่ทั้งสองคนมีองค์กรน่ะสี่พันกว่าคนมาจากไหน
ครับ ครับ
ก็อาจารย์เอกการทำ Giffarine มันคือการสร้างสายสัมพันธ์
ครับ
นะคะนำความดีความจริงไปพี่จีไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
มองแล้วโอ้โหแม่ค้าค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยชมเขาก่อนแต่มันอร่อยจริงๆเราไม่ได้เสแสร้ง
ครับ
คือความจริงไงเราพูด
อืม
แต่ถ้ามันไม่อร่อยก็ไม่พูด
อ่า
ถูกไหมคะแต่เราก็ไปหาชมอย่างอื่นของเขาเอาความจริงอะชมเขาคนเมื่อได้รับคำชมแล้วคุยกับเราไหม
ใช่ อ่า ครับ ครับ
หันมาอุ้ยยิ้มคุยพอเสร็จแล้ว โอเคพี่จีเปิด Giffarine เปิดได้พี่คะพี่รู้จัก Giffarine ไหมคะ
อืม
อ้าวยิงคำถามนี้ก่อนโอ้รู้จักอุ้ยพี่อ่ะอ่ะแล้วพี่รู้จักนี่พี่ใช้อะไรบ้างเนี่ยทุกวันนี้ได้ใช้หรือเปล่าคะถ้าเขาบอกใช้อุ้ยพี่พี่ใช้นี่ใช้แบบไหนสมัครเป็นสมาชิกเองหรือเปล่าหรือฝากใครซื้อมันจะไปตาม
ครับ
step ของมันนะ
ครับ
อาจารย์เอกก็ถ้าเกิดว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังไม่ได้คือฝากคนโน้นคนนี้ซื้อเสร็จพี่จี
อา
มอบให้เขาแล้วอะความดีอะคุณไม่อยากได้สิทธิของคุณเหรอใครไม่อยากรักษาล่ะ
ครับ อืม ครับ
ทำไมต้องใช้สิทธิคนอื่นถูกไหมคะนี่ความจริงไหมพี่จีไม่ได้หลอกใคร
ครับ อา อา ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปพูดแล้ว
อืม
เขายังไม่ค่อยสนใจ พี่จีมีวิธีการชนะใจเขายังไง เห็นบอกว่าสินค้งสินค้าเนี่ยบางทีติดไม้ติดมือไปเนี่ย เราก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน
โอ้ยอาจารย์เอกมากมากขอบอก
ยังไงครับ
อย่างของพี่จีนี่นะกับพี่รุ่งอรุณเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
Secret White Body Lotion
ครับ
นี่คือนางเอกของพี่นะ
อืม
คนทุกคนน่ะเขาจะเรียกอะไรนะคะมีสินค้าคู่บารมี
อา
แล้วก็ตัวพี่จีเองเนี่ยจะเป็นคนอย่างเงี้ยถ้าใช้อะไรสินค้า
ครับ
Giffarine เนี่ยมันเต็มร้อยอะ
อืม
เวลาพี่จีไปพูดเนี่ยเอาเคสินค้าบางคนเนี่ยชวนยังไงนะอาจารย์เอกไม่เอานะ
อา
ไม่สนใจนะแต่มาแล้วพี่จีควักมาแล้ว
ครับ ทำไง อ่าหยิบกระ
อ่า
กระปุกนี้ขึ้นมา
อาจารย์หยิบมาเลยแล้วก็พี่คะ
กดไปหนึ่งปั๊ม
อาค่ะขอมือหน่อยค่ะอย่างนี้เลยนะคะอาจารย์เอกอ่าพี่ดมดูนะคะเอาลองทา
อา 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 แล้วก็ลองทา
ทาใช่ค่ะอาจารย์เอกก็จะบอกบางทีเนี่ยต้องทาให้เขาเลยนะอาจารย์เอกลงเลยเอาแขนมา
อา ครับอันนี้ผมทาด้วยเลย
ค่ะทาทาแล้วก็บอกว่าอ้าว
ชอบอยู่แล้วมันหอมครับ
ค่ะพี่เนี่ยก็เขาทาในขณะเราทาเนี่ยเขาทานะคะอาจารย์เอกเราก็จะคอยเลยนะโอเคแหละโฆษณาล่ะบอกพี่ขานี่
ครับ อา
Secret White Body Lotion นะทุกวันนี้มันแดดไหมแล้วนี่เป็นสินค้าออกมาใหม่นะคะสูตรเนี้ยหนูใช้มาแล้วหนูกล้าการันตี
อา อา
อ้าวทำไมมันดียังไงล่ะน้องถามมามันเป็นสูตรน้ำนมค่ะผสมน้ำนมผสมโยเกิร์ตและที่สำคัญมีกันแดดด้วยค่ะบอกพอใช้แล้วนะพี่นะผิวพี่จะนุ่มเนียนแล้วพี่ดมดูสิหอมด้วยแล้วเวลาทาเนี่ยบอกโลชั่นทาผิวของเราเนี่ยมันจะซึมเร็ว
อืม อา อา ครับ
อ่ะพอเสร็จแล้วอาจารย์เอ็ดเขาทาเนี่ยลงตามด้วยแป้งนะคะเวลาเราไปชวนคนเนี่ย
ครับ
พี่จีอยากให้
นี่คือสอง
คือ
สอง ชิ้นนี้นี่ติดตัวพี่จีตลอดเลย
อาจารย์ครับพระเอกกับนางเอกมันต้องไปด้วยกันเอาไว้ทำอะไรไว้ test บางทีเราลงอย่างเงี้ยโลชั่นบำรุงผิวของ
<laughs> เอา อา
Giffarine เนี่ยอาจารย์เอ็ดพี่จีว่ามันสุดยอดตรงไหนรู้ไหม
ครับ
ไม่ว่าคุณทาลงไปเนี่ยเหงื่อคุณออกคุณไปเจอเหงื่อเจอแดดเจอร้อนเนี่ยโอเคเราไม่ได้โจมตีใครนะคือจากที่เราเคยใช้มามันจะเหนียวมันจะเหนอะแล้วมันจะหนักแต่ของ Giffarine เนี่ยเรา
อืม อา
test เนี่ยเวลาเรา test เนี่ยเอาแป้งลงเอาให้แป้งเขาทานะอาจารย์เอกแป้งเขาทานะทาทาลงไปแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะซึมเร็วและแป้งแล้วถ้าข้างนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ทาแล้วเนี่ยเอาแป้งโรยลงไปมันจะขาววอกเลยนะแล้วก็บอกพี่ดูสินิ่มไหมแล้วเอามือแตะและแตะมันจะเบา
อา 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 อืม ครับ
เขาสัมผัสได้ค่ะ
จากตรงจุดนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาสนใจสินค้า
อาสมัครค่ะ
แล้วก็สมัคร
อ่ะถูกต้องค่ะอยากได้อยากได้ใช่ค่ะ
สองตัวนี้เลย สองตัวนี้เลยพระเอกกับนางเอก
ใช่ค่ะอยากได้ค่ะ
แหม Be Love ด้วยนะครับ
ค่ะ แต่แป้งอะไรก็ได้นะคะอาจารย์เอกเพียงแต่ว่าเอาช่วงนี้ร้อนไหมคะถ้าร้อนแล้วเหมาะกับของเย็นๆไหมล่ะเอาแป้งนี้เย็นนะพี่เห็นไหมพี่ทาลงไปแล้วเย็นมา
ครับครับ อ่า อ่า อ่า
โอ้โหพี่แบบมันหอมมากเลย
มาผมฟังพี่จีเล่าแล้ว
โอ้โห
เป็นผมผมก็ต้องตัดสินใจนะ
อาจารย์
เพราะว่าน่าสนใจจริงๆ
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ย ผมจะมาพูดคุยดูทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยมี เขาเรียกว่ามองข้ามสิ่งที่เป็นปัญหาที่คนอื่นเขามอง แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสอีกตั้งเยอะให้มอง
ใช่ค่ะ
ทำไมจะต้องไปมองแต่เรื่องราวที่มันเป็นอุปสรรคหรือปัญหาด้วยแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยวันสบายๆของทั้งคู่กันบ้างว่า
ก็ถูกต้อง
ทั้งคู่เนี่ยทำงานประจำด้วย ทำ Giffarine ด้วย และเขามีวันสบายๆวันพักผ่อนของเขาบ้างไหม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
นำ Giffarine ไปทุกครั้งนี่คือความดีกับความจริง
อืม
พี่ไม่เคยลืมคำพูดหมอต้อย
ครับ
ไม่งั้นพี่จีไปหาใครเนี่ยสิ่งแรกที่พี่นำไปคือความดี
ครับ
ของ Giffarine แล้วก็ความจริงของ Giffarine แล้วก็ในการหาคำว่ายอดเนี่ยอาจารย์เอกคะพี่จีส่วนมากพี่จีจะไม่มองนะพี่จีจะไม่นึกถึงแต่ว่าคำว่ายอดมันมาเองแต่ว่าสิ่งแรกที่มาเนี่ยคือพี่จีจะนำไปนี่คือใจมากกว่าความจริงใจเช่น